นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ รากเต็ม ตึมนะครับ สวยงามแน่ๆนี่ สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่หลังบ้านนะครับ จะมาปลูกบอนสีฮกหลงนะครับ ที่หลังบ้านเดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับพ่อพงษ์จะมาเอาดินก่อนนะครับ ไปใส่ก้นหลุม นี่ครับ ดินตัวนี้จะเป็นดินผสมใบ ไม้ที่เรากองไว้สะสมไว้นะครับ นี่ มีไส้เดือนด้วยนะครับ มีถ่านมีเศษอะไรต่างๆนะครับ เป็นดินดีมากๆเลยนะครับ จะเอาไปลองก้นหลุมปลูก บอนสีนะครับ นี่ครับ เราได้ดินแล้วนะครับ นี่ครับ คือบริเวณสวน ที่พ่อพงษ์จะจัดทำเป็น สวนบอนสีนะครับ โดยพ่อพงษ์รื้อแก้วมังกรออกหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับพ่อพงษ์จะปลูกฮกหลงนะครับ นี่บริเวณนี้เลย พ่อพงษ์จะปลูกฮกหลงนะครับ เป็นฟอร์มกอใหญ่ไว้ตรงกลางนะครับนี่ตรงกลางสวนเลยจะเอาฮกหลงเป็นกอใหญ่ ๆ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ที่พ่อพงษ์เลือกปลูกฮกหลง เป็นกอใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าฮกหลงนี่เป็นบอนสีที่พ่อพงษ์ รู้จักแล้วก็ ปลูกมาตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ พ่อพงษ์ปลูก แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ พ่อพงษ์ก็เลย นำบอนสีนะครับฮกหลงปลูกเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยสวนนี้นะครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยพ่อพงษ์ก็จะ เอากระถางนี้ก่อนเลยนะครับ ปลูกนะครับ สังเกตไหมครับฮกหลงของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ฮกหลงนะครับ เห็นไหมใบนะครับ เมื่อเทียบ นะครับ นี่เมื่อเทียบกับต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งฮกหลงที่บ้านพ่อพงษ์เนี่ยเป็นฮกหลงที่พ่อพงษ์ขยายพันธุ์มาจากต้นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมอันละครั้งแรกที่พ่อพงษ์ซื้อมานะครับ เมื่อปี 2544 พ่อพงษ์ซื้อมานี่ครับ กระถางเล็กๆนะครับ ต้นเดียวกระถางละ 50 บาทนะครับพ่อพงษ์ก็มาขยายไว้ เดี๋ยวเราทำการปลูกนะครับ อันดับแรกพ่อพงษ์จะเอาดินเนี่ยครับรองก้นหลุมตรงกลางนี้ก่อน ตรงกลางนี้พ่อพงษ์จะลงเป็นกอใหญ่ ๆ เลยนะครับ จะเอาดินที่ขุดมาเมื่อสักครู่รองก้นหลุมนะครับ มีใบไม้มีเปลือกไข่มี สารพัดอย่างเลยนะครับนี่ จะเอารองไว้ก้นหลุมเลย ปลูกเอาฤกษ์เอาชัย นะครับนี่ นะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวพ่อพงก็จะ ทำการรื้อนะครับกระถางนี้ เคาะออกเลย นี่พ่อพงปลูกเห็นไหมครับ ดูนะ นี่ครับ นั่น ขนาดอยู่ในกระถางยังมีไส้เดือนเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ความสมบูรณ์ ของดินนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าดินใบไม้นะครับเห็นไหม นี่ครับเราก็เอาลงไว้ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับพ่อพงก็จะ เอาออกเลยนะครับ เหมือนเราเปลี่ยนดินใหม่เห็นไหมครับนี่ หัวบอน นะครับ อันนี้จะเอาลงตรงกลางเลยนะครับ โอ้หลุดเลย นะครับจะลงตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับ จะเอาลงตรงกลางแบบนี้ เพื่อเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆครับ นี่ครับส่วนกระถางนี้ก็เหมือนกันพ่อพงก็จะรื้อนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ จะทำเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆโชว์เลยนะครับ นี่ครับ จะเอาออกให้ดูนะครับ เอาดินออก ดินเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังนะครับดินพวกนี้นะครับ นี่นะครับ หรือ แต่ละหัวนี่เป็นหัวที่มีอายุเห็นไหมครับแตกหน่อออกมาเพียบเลยนะครับเป็นบอนที่พ่อพงษ์สะสมมา เมื่อปี 2544 นะครับ20 กว่าปีแล้ว นี่ อันนี้พ่อพงษ์ก็จะใส่ริมข้างเห็นไหมครับนี่ก็จะเอาใส่ริมข้าง นี่ เราจะปลูกเป็นฟอร์มกอนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะใส่ริมข้าง เห็นไหมครับ นี่ครับส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเอาลงริม ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมนี่ นี่ครับ นี่ นะครับรอดูเลยนะครับจะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่ เราจัด ฟอร์มตรงกลางแล้วนะครับแบบนี้พ่อพงก็จะเอาดินนี้ใส่นะครับคันนี้ หน้าดินที่พ่อพงเอามาเป็นดินผสม ใบไม้ผสมเปลือกไข่นะครับ เอามาลงนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ คอยดูติดตามความสวยงามต่อไปนะครับว่า บอนสี กอนี้จะสวยงามขนาดไหน อันนี้เสร็จไปแล้วนะครับสองกระถางนี่ครับสองกระถางนี้ ยังเหลือนะครับท่านผู้ชม นี่ครับกลุ่มนี้ นะครับเดี๋ยวเก็บดินด้านข้างก่อนนะครับ ครับ อันนี้ยังเหลือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ ก็จะเอาประดับด้านข้างนะครับ เอามาเริ่มจากจุดนี้ก่อนครับ นี่ครับ ผมก็จะขุดนะครับ ดินดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราจะไม่ลองก็ได้ครับ เราจะเอากระถาง เอาออกจากกระถางแล้วก็เอาลงเลย นะครับ นี่ นะครับ อย่างกระถางนี้นะครับ เราก็เอาออก เห็นไหมครับ นี่ผมก็จะเอาลงแบบนี้เลย นะครับ นี่มากระถางนี้นะครับคราวนี้จุดนี้ นะ ก็เหมือนกัน เราก็จะขุด ด้านข้างลง อันนี้พ่อพงจะเป็นการปลูกบอนกลางแจ้งนะครับท่านผู้ชม จะปลูกบอนกลางแจ้ง พ่อพงก็เกิดจากฮกหลงนี่แหละ พ่อพงจะโชว์ฮกหลงนะครับ ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ เรื่องการค้าการขายค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับอันดับแรกเอาสวนเราให้สวยก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็จะใส่ต้นนี้ลงไปเลยโอ้เอาต้นนั้นดีกว่า นี่เอาต้นนี้ดีกว่า นะครับ นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับอันนี้ก็ดินดีมากนะครับเป็นหน้าดิน นะครับ นี่กำลังแตกหน่อ แล้วก็ดินกบ นะครับ ไปหลุมนั้นครับทีนี้ นี่นะครับหลุมนี้อีกหนึ่งหลุม รับรอง ฟอร์มใหญ่อลังการแน่ๆครับ ตรงกองดินกองนี้นี่ก็คือเป็นหลักแก้วมังกรนะครับท่านผู้ชมเป็นดินหน้าดินที่พ่อพงเขี่ยมาไว้ปลูกแก้วมังกร นี่เห็นไหมครับ นี่พ่อพงก็จะเอาต้นนี้ลง แล้วก็กบด้วยดินหน้าดิน ดินดำๆนะครับหน้าดิน นี่ครับ มาหลุมนี้นะครับคราวนี้อีกหนึ่งหลุมนี่ครับใส่กระถางนี้ลงไปเลย หลุมนี้ เราก็จะขุด อย่างนี้แหละ นี่ฮกหลง รับรองจะทำฟอร์มกอใหญ่ นะครับให้ตะลึงเลยนะครับ เราปลูกลงดิน สวยๆนี่นะครับ นี่กระถางนี้ อึ๊บนี่เห็นไหมครับรากเต็ม ตึมนะครับ สวยงามแน่ๆนี่ นี่ ครบ นะครับ ทีนี้ จากนี่เห็นไหมครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางนะครับนี่เราก็เหลืออีก4กระถางนะครับ นี่เป็นต้นเล็กนะครับ กระถางแบบนี้นี่เสริมนะครับ เสริมทับลงไปอีก นะครับ นี่ เสริมทับลงไปอีก นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ รากกำลังมาครับ ใส่ลงไปเลยครับนี่ นะครับ มามุมนี้ครับ ตรงนี้ บางอยู่นี่แล้วก็เสริมลงไปอีกหนึ่งหลุม นะครับ เสริมทับลงไปเลย แต่ละต้นนี่หัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นบอน สีฮกหลงที่พ่อพงษ์สะสมมา เป็นเวลา20กว่าปีแล้ว ตั้งแต่พ.ศ. 2544ฮกหลงเนี่ยคือเป็น บอนสี ที่ พ่อพงษ์ชอบนะครับแล้วก็สะสมมา ตั้งแต่แรกนะครับ นี่ก็มาหลุมนี้ครับคันนี้ นี่ครับ อีกหนึ่งหลุม นะครับ นี่ จัดใหญ่เลย แต่ละต้นนี่หัวใหญ่ นะครับอีกหน่อยนี่ก็จะแทง หลอดออกมาเป็นสีชมพูนะครับ สวยๆเลยนะครับแบบนี้เพราะว่าหัวมัน เราปลูกด้วยหัวใหญ่นะครับ นี่ครับ มาหลุมนี้นะครับหลุมสุดท้าย นะครับ อีกหนึ่งหลุมระหว่างกลาง ต้นกอนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งหลุม อันนี้จะเป็นฟอร์มกอใหญ่ อยู่กลางสวนเลยนะครับฮกหลง กลุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพ่อพงษ์ได้ทำการปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ฮกหลงนะครับ ฟอร์มกอ อยู่กลางสวนนะครับ นี่ครับ จะอยู่กลางสวนเลย นี่ให้ดูไกลๆเลยนะครับ นี่ครับอยู่กลางสวนของพ่อพงษ์พอเพียงเลยนะครับ กลางสวนบอนสีนะครับ ก็จะเป็นบอนสี ชุดแรกนะครับก็คือฮกหลง ครับเป็นปฐมฤกษ์เลย นะครับ นี่ครับ นี่ สวยงามไหมครับ รับรองอีกไม่นานนะครับ สวยงามแน่นอน อยู่ที่หลังบ้านเรานะครับนี่ครับ